สวัสดีครับ FC เอาจอดถึงบ้านพ่อวีนะ
จักหนึ่งผลงานเพลงใส่ในสคริปต์ให้ได้เด้อบน FC พลังเงียบเพลงของฮันนี่
ครับครับครับ
ใส่ของน้ำแน่
แม่นบ่ตอนนี้คือบ่ได้ซีเรียสแล้วเพราะว่าพอดาวเขาก็เบิ่งแยงเพิ่น
ครับผม
ที่นี่นะครับ แล้วก็ทางท็อปไลน์เขาก็คือเก่าครับ ครับ บ่มีปัญหาครับ ร้องได้หมดทุกเพลงเลยนะครับ ของฮันนี่อยากร้องเพลงหยังร้องได้เบิด
มาแน่นอนครับ อุ๋งอิ๋งมา เมื่อกี้โทรไปแล้ว โทรไปแล้วกำลังจะออกมา
ครับ
วันนี้มาลัยเซอร์ไพรส์อุ๋งอิ๋ง 50,000 กว่า
บนเวที
บนเวทีนะครับ
ครับ บนเวทีศิลปินได้ 50,000 ครับ มาแน่ครับ
ครับผม
เติมได้ไหมวะนี่
เติมได้เรื่อยๆ เติมได้เรื่อยแล้วก็อยากเห็นกลุ่มปิดสัก
ๆ
2,500 หรือ 3,000
ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อวี แล้วสิได้หายเมื่อยมื้อนี้
เนาะสาธุ
ครับผม
สาธุ ฮอดได้แม่เนาะ
FC พลังเงียบ อย่าให้ข่อยเสียหน้า เออ เอาง่ายๆเลย อย่าให้ข่อยเสียหน้าก็แล้วกัน เอา เดี๋ยวจักหน่อยสิขึ้นไลฟ์สด
เนาะ ขึ้นไลฟ์สด
เดี๋ยวจักหน่อยสิขึ้นไลฟ์สดเอิ้น
ครับ แล้วก็เอาสายไปเวทีเลยได้นะครับ บ่ได้หวงบ่ได้หยังครับ ถ่ายได้เบิดเลย
ได้ข่าวว่าบ่ได้นอนจักมื้อแล้ว
เป็นเกียรตินะครับ นอนตี 4 แทบทุกมื้อ
เขาเห็นแต่ในติ๊กต็อกว่า อู้ คือโพด คืองาม คือหยังแท้ สิบปากว่าบ่ท่อตาเห็นนะพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลก็มา
แม่น แม่น
ผู้ใดอยู่ไกลเข้ากลุ่มปิดเท่านั้น
ผู้ใดอยู่ไกลเข้ากลุ่มปิด การันตีว่าขนาดนี้ นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ นี่
ผู้นี้เป็น
จะมาแต่ไสนี่ ผู้ใด
มาบอกเพิ่น
โอ้ย หาแดกดากพ้อกันทุกงานเนาะ
เจ้าบอก บอกเพิ่นว่าเจ้าอยู่นำพิษผู้ไทยแต่โดนปานใด
โอ้ย จำจักปีแล้ว คือ 10 กว่าปีแล้วค่ะ
แม่น 10 กว่าปี
ขนาดอยู่อุดรก็ยังมาเลยครับพี่น้อง
มาเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งดิ ไม่ผิดหวัง
ปีนี้เด้
ปีนี้
ถ้าเจ้าเห็นเวทีแล้ว
ขนลุกเลยค่ะ
ครับ
สวยงามมากปีนี้
ขนาดบ่ทันมีไฟ
ใช่ ที่จริงหนูไม่
ถ้าถือไฟนี่ อู้
ถือไฟก็
ครับ เป็นกระจกเบิดแหละครับ
เป็นกระจกเนาะ
ครับ ส่วนนั้นคือส่วนหนึ่งนะครับ ผมสิเก็บรายละเอียดคักๆได้ปีนี้ เพราะว่าผมนอนเฮ็ดนั่งเฮ็ด ยืนเฮ็ด ยันเฮ็ด
ทำเองด้วย
ทุกช็อตทุกลมหายใจก็ว่ามันเก็บรายละเอียดคักอยู่ แต่ว่าบัดเล่นออกไปแล้วบ่รู้ว่ามันสิประทับใจพี่น้องบ่ แต่ว่าตามเฮาซ้อมตามเฮาเบิ่ง เฮาก็การันตีว่าเฮาเก็บรายละเอียดคัก หนึ่งฉากเวทีไฟแสงสีระบบกราฟิก จอยเดียวก็ลงเคิ่งต่อเคิ่งกับปีกายนี่ แล้วกางานโชว์จังซี่เฮาก็เบิ่งแยงตลอด เฮ็ดคัก นอนตี 4 แทบทุกมื้อ มาให้กำลังใจมาตามพิสูจน์ว่าพ่อใหญ่วีเว้าเฮ็ดคักสิ มันคือสมแล้วเว้าบ่นะ แล้วอยากให้มาเบิ่งครับ
ผมอยากเบิ่ง อยากฟังเพลงหนึ่ง จักสิได้ฟังดอกนี่ นอนหลับยังหันนะ
นอนหลับไปนอน
เออ มักดิ
มักสาวลูกสอง
มักสาวลูก
คันฮอด 2,000 นี่ คันฮอด 2,000 สิร้องให้ฟังนี่
ป้า
เฮ้ย เอามาหลายๆ มาหลายๆ
เดี๋ยว คันฮอด 2,000 พ่อวีสิร้องเพลง สาวลูกสอง
สาวลูกสอง
คันฮอด 3,000 ข่อยสิร้อง
คุ้มเซิง
คุ้มเซิง เอ้า
คันบ่ฮอดข่อยบ่ร้อง
เนาะ ได้เบิ่งคุ้มเซิงมามื้อนี้
เอา ครับ ตอนนี้แอดมินยังตอบอยู่ใช่ไหม ยังตอบอยู่ไหม
ยังตอบอยู่
เห็นว่า
แอดมินเรามีกี่คน
พ่อ
สามคน
เห็นว่ามีเซอร์ไพรส์ มีการปรับสคริปต์ มื้อเฮาซ้อมมื้อสองมื้อ ยังบ่แม่นตัวนั้นเป๊ะแม่นบ่ มีการปรับสคริปต์โชว์
แม่นครับ
วันนี้ยิ่งผมลงคลิปหนึ่งไป ที่ซ้อมใหญ่วันแรกที่ลงโชว์ไอ้เพชรชาวดิน
ครับ
คนเบิ่ง 28,000 คลิปนั้น เพิ่นขอบคุณที่พ่อนำเพลงลูกสาวมาโชว์
เพลงลูกสาว
สอง
มันเป็นเพลง
เนี่ย ที่แบบว่า โอ้ย ขนลุก เพชรชาวดิน
ครับ เนี่ย เอามาเฮ็ดโชว์ครับ
ใครอยาก
เอามาเฮ็ดโชว์ในช่วงรายการเพลงอ่ะ
โอ้ มื้อนี้ก็
ครับ มี
เพลงอุ๋งอิ๋งมาโชว์ด้วยนะครับ
มาโชว์ครับ เพลง
โชว์ใน
ช่วงรายการโชว์
การแสดงตลอดเลยใช่ไหมครับ
แม่นครับ แล้วช่วงลำเรื่องก็มี
ขนลุกพี่น้อง ขนลุก
ช่วงลำเรื่องก็เดินก่อนก็มี
เอาเพลงน้องสาวมาเลย
แม่น เพลงน้องสาว
เอาเพลงลูกสาวมาโชว์เลยบัดนี้
อยากให้คำเร็วๆ อย่างที่น้องเห็น
แต่ก่อนเนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งก็ต้องมาเบิ่งแต่หน้าฮ้านเท่านั้น
แม่น
เดี๋ยวนี้แบบว่ามันสื่อ
นี่เพิ่นเบิ่งอยู่ไสเนี่ย
สื่อออนไลน์
โลกใบนี้ได้เบิ่งได้เบิด
ได้เบิ่งทุกคน
มากเลย
เนาะ
อยู่ใกล้ก็เหมือนไกล อยู่ไกลก็เหมือนใกล้ อเมริกาก็เบิ่ง
ครับ
ยุโรปอเมริกาเบิ่งได้หมด
เบิ่งได้หมด
ครับผม สื่อสำคัญมาก
สิเห็นทุกวินาทีที่ศิลปินบ่ได้เล่นมื้อนี้นะครับ ก็ฝากไว้ใน ถ้าเกิดว่าหม่องใดบ่ดีหม่องใดดีก็ติชมเข้ามา แต่ว่าผมว่าผมตามผมอยู่ในนี่หลายๆ คืน ผมมักหยังติ ผมมักเครื่องเสียง ผมเครื่องเสียงผมลงใหม่
ผม
อันท่านปอวางเลย
ผมอีกเสียงหนึ่ง เพราะว่าโดยที่เราอยู่ด้วยกันกับพ่อผมอยู่ร่วมกัน
ใช่ หลายปีแล้ว
เราคุยกันวันก่อนนะว่า
รู้ว่า
ปีนี้ผมยกให้เครื่องเสียงพ่อนัมเบอร์วัน
ครับ
ปีกายนี่
เว้าเลยเด้เว้าเลย
ยังอู้ๆ อยู่
ข่อยบ่เชื่อ
บ่ทันเชื่อ เออ บ่ทันเชื่อ
บ่ทันได้ฟัง ต้องมาฟังคืนนี้
แม่น
ผมไม่เชื่อ สิบปากว่าเขาบอกบ่ทอตาเห็น
ครับ
นะครับ
เทิงฉากกับอลังการพร้อมได้บัตรตอนนี้
เนี่ย
สวยงามมากปีนี้แหละ ขนลุกเลยเนี่ย เข้ามาเนี่ย
แม่น
แม้แต่ข้างล่าง
ใช่
ใส่ฮอดฉากไง ปกติใส่ไวนิลปิด
มันเหมือนออร่ามันออก
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง
สำหรับพ่อ
ถือไว้ก่อน
เอาให้นุ้ยดีกว่า วันนี้มีกระเช้ามาให้พ่อนะครับ จากสาวน้อยลำเพลินโชว์ จาก พจก. การชัยนะครับผม ขอให้เฮงๆ ปังๆ
สาธุ
เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง 250 งานอย่างต่ำ ฝาก FC ฝากพี่น้องแฟนคลับ อยู่ทั่วทุกภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคกลาง สามารถจับจองได้ไปทางเพจศิลปินภูไทนะครับผม ฝากเบิ่งแยงอีพ่อนำนะครับผม ลาวอาจสิบ่ทันหมู่ปานใดในเรื่องโซเชียล
แม่น
แต่ว่าลาวใจลาวสู้เด้ ต้องให้กำลังใจลาวครับผม
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้จัดการนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็สาวน้อยเพชรแพงนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ในทีมงานทั้งสองทีมนะครับ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณที่ฮักศิลปินผู้ไท ขอบคุณที่ฮักพ่อวีนะครับ บ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ ทั้งลำเพลินโชว์ ทั้งคณะสาวน้อยเพชรแพง หรือว่าแฟนคลับนะครับ ทั้งสองทีมสองคณะนะครับ ขอบคุณที่ฮักพ่อวี ก็ขอให้พรที่ให้มากลับคืนไปหานะครับ ผู้จัดการกรรชัย แล้วก็ทีมงานของเราทุกๆ คนเดินทางตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง
ครับ
พบแต่สิ่งดีๆ นะครับ เข้ามาในชีวิตในฤดูกาลนี้และฤดูกาลต่อๆ ไป แล้วก็รวย รวย เฮง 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 สาธุ
ครับผม ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง
ที่นี่
เอ้า
คือว่าผู้จัดการเอาไปโรงพยาบาลมื้อใด เดือนใด ปีใด
เออ วันที่ 30 บอก
บ่แล้วเนาะ
เออ
วันที่เท่าไหร่เหรอ
นั่น
20 มีนา
เออ 20 มีนา
70
ครับ
เจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอน
เพราะว่ามีนา 69 น่ะ พ่อกรรชัยเพิ่นได้
วงใหญ่
สาวน้อย
แม่น แม่น แม่น
เป็นบุญประจำ บุญ
บุญเดือน 3 ประจำปีครับผม
ครับ
บุญเดือน
เจอกันครับ
ครับผม
70
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ปังๆ ครับพ่อ ขอบคุณครับ
เก็บจองเรียบร้อยแล้ว
จองเรียบร้อยแล้ว
ยอดเลย
จองเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ คืนนี้อย่าลืมเจอกันครับ เข้ากลุ่มนะพี่น้องเด้อ
ขนลุกนี่
เข้ากลุ่มได้เลยครับ เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ
มานี่คือพ่อกรรชัยมาเทื่อแรกเขามานี่
ขนลุกเลย
เป็นขนลุกยามๆ ก็มาเลยเนี่ย
พ่อจะกลับคืนมาอีกแล้ว
พ่อจะเริ่มกลับขึ้นมา
เอาปัง
200 งาน 200 งาน สาธุ เออ หนูมาใหม่ละ แสดงว่าแม่นแล้ว
เนาะ หนูมาใหม่ละ
10 กว่าปีที่หนูไม่ได้มา ณ ตรงนี้ โอ้ หนูหอบสังขาร
อันเปิดวงปิดวงของสาวน้อย เพิ่นไปค้ำให้เลย ค้ำบัตรแม่ต้องไล่ตะเฮ็ดบัตรแข็งอีก อีกตัวผู้นี้แหละครับ
ไปซอย ไปซอยน้อง
ค้ำ
ค่ะ อยู่บ้านเรียนเฮ็ดงานแล้ว จบหมดแล้วพ่อ หนูสำบายแล้วจ้ะ ตะกี้ก็มากับพ่อเนี่ยหน่อยๆ แล่นมาอยู่ลูกชาย พามาเบิ่งหมอลำนำ
นิกกี้
นิกกี้ มาอยู่หลังเวที
เดี๋ยวสักบ่าย 3:15 เราจะขึ้นไลฟ์สด เอาตรงไหนดี
เอาตรงไหนดี
อันเสียงดังมาปึ้งปัง
หันหลัง หรือว่านั่งอยู่นี่ก็ได้เด้อ
บ่ ในห้องมันบ่ได้บรรยากาศ
บ่ นี่แม่นตั้ง ขาตั้งอยู่นี่ คายไปนี่
ขึ้น
ขึ้น นี่แหม มุมนี่แหม หันหลังใส่เวทีนี่แหม ตั้งหน้าเข้าเวทีพอดี
เดี๋ยวจะให้อัน
นะ ฝากคลิปนี้ คลิปนี้นะพี่น้อง สวัสดีครับ
เขาไปอยู่นี่ครับ